It's me Mario Green Hill to Party คืออะไรเนี่ย Party Event มีไส้กรอก มีฮอทดอกนะฮะ Party Time มันคืออะไร ปาร์ตี้ยังไง อ่าฮะ แล้ว อ๋อ ได้วงเหรอ เหมือนมีวงมาให้เรื่อยๆ ใช่ไหมเนี่ย เหมือนมีวงมาให้ฮะเมื่อกี้ นี่ไง เป็น party event party time ครั้งละแสนกว่าเลยนะ120,000นะฮะ รอบหนึ่ง ปกติแล้วอันหนึ่งเราได้เท่าไหร่ ขอหาวงแป๊บหนึ่ง ปกติก็เป็นหมื่นอยู่แล้วนะ <laughs> ไม่ได้ช่วยอะไรเลย เป็นปาร์ตี้ฮะ เป็นอัปเดตใหม่นะครับ party event นี่ Metal Sonic ใกล้จะเต็ม power แล้ว ตอนนี้ลบ 90% อีก 7 วันฮะ วันนี้ยังไม่มา Metal Sonic โอ้ย กี่อาทิตย์อะ3 อาทิตย์นะครับ กว่าจะมาอาทิตย์หน้าน่าจะชัวร์อีก 7 วัน ขอไปดูหน่อยได้ไหม ว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง ไปตรงนู้น เอ้ย เดี๋ยว พื้นหายหรือเปล่าเนี่ย ทำไมเป็นอย่างเงี้ย เมทัลในชาร์จนานมากเลยนะ1 ขีดใช้เวลา 7 วัน อาทิตย์หน้าเลยนะครับกว่าจะมา ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับโมเดลของ Metal Sonic นะครับ อ่ะ ต้องมาลองดู ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วตรงนี้ แวะมาดูเฉยๆ แวะมาเยี่ยม อาทิตย์หน้าได้เจอกัน สำหรับอัปเดตอาทิตย์นี้นะฮะ เหมือนเดิมครับ มีเชามาใหม่ทุกวันเลย อันนี้คือเชา Tropical นะครับ Tropical เชา มี 2 แบบเหมือนกัน ผมไม่ซื้อแล้วนะ เชา ไม่จำเป็นเลยตอนนี้ ไม่รู้จะซื้อไปทำไม แล้วก็มีเอมี่อันนี้ นี่อีเวนต์ Beach Party Event นะครับ มีเวลาทั้งหมด 7 วันด้วยกัน เป็นการเก็บฮอทดอกให้ครบ เริ่มจาก 100 ได้ชาวตัวนี้ 500 ได้อีกชาวหนึ่ง 1,000 ได้ 3 ชาว แล้วก็เป็น เอมี่ชุดอะไรเนี่ย เชฟเอมี่นะครับ ใช้ 3,000 ฮอทดอกนะฮะ แล้วก็อันนี้ Summer Sonic นะครับ 7,500 มันดูธรรมดามากเลยนะ มีแว่นกับมีเสื้อนะครับ จริงๆ น่าจะเป็น skin แบบอย่างเงี้ย โอเคนะ อันนี้ดูเท่ เหมาะแก่การแบบเสียเวลานั่งเก็บ แต่เมื่อกี้คือมีแค่เสื้อกับแว่น มันดูธรรมดาเกินไปนิดนึง อ่ะ แต่ก็เป็นอีเวนต์คั่นเวลาใช่ไหม ใช้เวลานานมากเลย Metal Sonic เก็บมา ที่ต้องการทั้งหมดคือ 7,500 เริ่มจาก100ก่อน มันมีตลอดทั่วทุก map หรือเปล่า ตามทางลองดูฮะ มีให้เก็บไหม ฮะ นี่เต็มไปหมดเลย แสดงว่ามีให้เก็บตลอด ไม่ต้องรอ spawn งั้นก็ไม่ยาก ก่อนที่เราจะไปเก็บฮอทดอกกันต่อนะครับ ที่สะพานตรงนี้นะฮะ หลังจากเข้าอุโมงค์มา สะพานที่มีวงเยอะๆนะครับ ด้านหลังตรงนี้นะฮะ มันจะมีพื้นที่ที่เป็นเหมือนเป็นทางลับอยู่ เราสามารถกระโดดเข้าไปได้นะครับ เนี่ยฮะ ตรงนี้นะครับ มันมีช่องเป็นทางลับอยู่ เมื่อเราลงมา เราจะเจอกับ Golden Sonic ฮะ ข้างล่างมีเขียนอะไรไว้อยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าเขียนว่าอะไร คือมันคล้ายๆกับ Super Sonic เหมือนกันนะ เป็นสีทองเหมือนกัน หรือไม่ก็เป็น Sonic ที่เป็น Golden เลย โอเค ออกไปเก็บต่อ เก็บฮอทดอก50 กว่าอันแล้ว อันนี้น่าจะเก็บไม่ยากนะ มีเรื่อยๆ ไม่ต้องรอ spawn อะไรเนี่ย อ๋อ ได้ของรางวัล ได้เชามาอันนึงนะฮะ เชาตัวใหม่คือ ตัวไหน นี่ Beach Chao บวก60บวก8วง โอ้โห น้อยมาก ไม่ได้ช่วยอะไรเลย คือยังไงก็สู้ Robux ไม่ได้นะฮะ ตัว Robux นี่คือแบบ บวกหลักสิบแล้วอะ บวกเยอะมาก ยิ่งถ้าอีโวนี่คือแบบ OP เลย แต่เราไม่ต้องซื้อแล้วเพราะว่าไม่รู้ไปทำอะไรนะครับ มันไม่ต้องใช้ speed แล้วอะตอนนี้ speed เราเร็วมาก นอกจากว่าต้องการ rebirth อะไรอย่างนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน ได้มา150อัน ลองไปดูโซนอื่นบ้างว่ามีเยอะไหม ผมวิ่งเร็วมากเลยนะตอนนี้ control เริ่มยาก ได้คูณ3วงมาเมื่อกี้ มันจะคูณ3ไส้กรอกให้ด้วยไหม คูณไหม1ครับ ไม่คูณให้ คูณให้เฉพาะวงโอ้ตรงนี้เพียบเลย 7,500 เพื่อ skin Summer Sonic แล้วก็เชฟ Amy นะฮะ ประตูอยู่ไหนประตู อ่ะลองดูว่ารีได้ไหมไส้กรอกตรงนี้ ลองรีดู รีไม่ได้ครับ ไม่มา รีไม่ได้รีไม่ได้เขาจะรีมาเอง ตรงนี้เพียบเลย ทั้งแถวเลย อาจจะต้องไปเก็บโซนอื่นก่อนแล้วค่อยกลับมาใหม่ ปลดล็อกมาอีกแล้ว อ๋อตรงนี้ก็มีเหรอที่อัปเกรดชาว มีตรงนี้ด้วยแสดงว่ามีทุกโซนฮะ ยังอัปเกรดไม่ได้ 1,000แล้ว ได้ชาวมาอีก3ตัวใช่ไหมได้กลิ่นของบาร์บีคิวด้วย <laughs> ใช่สิตกลาวา เชฟเอมี่นะฮะ เชฟกระทะเหล็ก ตรงนี้ก็โอเคอยู่นะ เราไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมา ไปเรื่อยๆ เดี๋ยววนกลับมาที่เดิมก็น่าจะมี spawn มาใหม่ ใช่ไหม กลับไปกลับมา เฮ้ย นั่นไงจนได้ ไม่เป็นไรข้างล่างมี ไปต่อ นี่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 ตรงนี้ตรงนี้ โอ้โห โหตรงนี้เยอะมาก โอ้โหตรงนี้เยอะมาก เฮ้ย เดี๋ยวกลับมาใหม่ เดี๋ยวกลับมาใหม่ โอ้ยโอ้มันหายไปด้วยเหรอ เฮ้ย เหมือนมันหายไปด้วยฮะ เดี๋ยวไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้ เดี๋ยววนกลับมาใหม่ นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้ว โซนนี้เหมาะกับการฟาร์มอันนี้ฮะ เหมาะที่สุดแล้ว มีมาเรื่อยๆ นั่งเล่นไปเรื่อยๆ น่าจะได้ฮะ นี่ นี่ เต็มไปหมดเลย นี่เพียบเลย โอ้ โอ้โห อย่างเยอะ โซนนี้คุ้มสุดครับ ตรงนี้แหละ อ้าวหายไปอีกแล้ว เนี่ยรอแป๊บหนึ่ง นี่ แล้วก็ขึ้นมา ทำไมต้องหายไปด้วย กลับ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  นี่ข้างบนข้างบน โอ้ยอยู่แค่ตรงนี้ก็พอฮะ ไม่ต้องไปไหนละ วนไปวนมา เยอะมากตรงนี้ อ่ะ กลับไปข้างล่าง นี่โซนนี้ ยังไงก็เจอครับ วิ่งไปวิ่งมาแถวนี้ เฮ้ยทำไมอันนี้มันออร่ามันสว่างขนาดนี้ พิเศษเหรอทำไมออร่ามันสว่างขนาดนี้อันละเท่าไหร่ อ๋อ อันละ8อ๋อ อ๋อ ไม่เท่ากัน ไม่เท่ากัน เฮ้ย มาจากไหนอะได้อันละ8เลยฮะ อันนี้ โอ้โห มีอีกไหมมีอีกไหม ข้างล่างข้างล่าง อ๋อ อันนี้1แล้วเมื่อกี้ขึ้นมา8คืออันไหน ต้องอันสว่างสว่างใช่ไหม อ๋อ หรือว่ามันเก็บครบ8อันพอดีเมื่อกี้ อาจจะอย่างนั้น ไม่เป็นไร ไปข้างล่างต่อ โซนนี้มีไหม กลับมาหน่อย กลับมาเก็บโซนนี้หน่อย ตรงนู้นเริ่มไม่ค่อย spawn แล้ว นี่ เพียบเลย เพียบเลย โอเค อีกนิดเดียว เย้ 3,000 แล้ว เชฟเอมี่มาแล้ว นี่แต่งตัวเป็นเชฟ เอานี้ออกดีกว่า เอฟเฟกต์ออก แอนิเมชันเหมือนเดิมใช่ไหม น่าจะไม่มีอะไรนะฮะแอนิเมชัน เปลี่ยนแค่ชุดนะครับ เป็นชุดที่เป็นหัวใจ ชุดแม่ครัว จริงๆเหมือน maid มากกว่านะ เป็นชุดแม่บ้านมากกว่า รองเท้าสวย ชุดสวย มีผ้าโพกผมนะฮะ เชฟเอมี่ อ่ะ ต่อไป Summer Sonic ผมว่าอันนี้สวย แต่ว่าชุด Summer Sonic ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ เหมือนเป็นชุดฮาวาย Unlock Now นี่คือซื้อด้วย Robux ใช่ไหม ว่าแล้ว800 Robux เลยเหรอ skin เดียวเนี่ยนะ โหอย่างแพง อ่ะแต่ผมขอปลดล็อกเลย Summer Sonic คือมันนั่งเล่นไปได้เรื่อยๆนะฮะ ก็เก็บได้ไม่น่าจะยาก แต่ว่าเพื่อเป็นการ save เวลานะครับ ขออนุญาตซื้อก่อนเลยแล้วกัน นี่ Legendary เลยนะฮะ Summer Sonic ค้างไหม เออเกือบค้างเกือบค้าง แสดงว่าเขาแก้แล้ว เป็น Sonic ใส่ชุดฮาวาย มีกำไลข้อมือ มีแว่นตา มีพวงมาลัยคล้องคอนะฮะ รองเท้าเปลี่ยนไปไหม รองเท้าน่าจะเหมือนเดิม แวะมาในสงกรานต์ได้เลย Sonic แต่มันเลยไปละ รอปีหน้าแล้วกัน ชุด Sonic สงกรานต์ อ่ะ โอเค นี่คืออัปเดตใหม่นะฮะสำหรับอาทิตย์นี้นะครับ ส่วน Metal Sonic รออาทิตย์หน้ามาแน่นอน นับถอยหลัง 7 วันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ